สีสันบรรยากาศครับหุ่มเมืองในจักหน่อยของแปลก ตลาดงัวพันธุ์ใหม่
30 ตัวมันนอนกองกันเยอะ เขาบ่ได้เฮ็ดอะไรเขานอนมันนอน
มัน
จักว่าเดียวนี่
หัวขวัญคนมาเบิ่งอยู่แอะ
ฮะ
แม่ 3,500ผู้ 2,500 รวมกัน 5,000 เห็นปะ
เออ
น่ะ มักบ่
มาไข่หำมัน
มักไก่หำเอาตะไก่หำ700
บำรุงบำรุง
เอาอยู่บ่
ฮะ
เอาตะไก่หำ700
900ได้บ่
เขาสิเอา เที่ยวขึ้นเองเขาดอกเมื่อก่อนนั่นหรอก
เขาบอกว่าแพะผู้ใดได้กินหำมันนี่ของนี่ขึ้นเป็นขึ้นเด้อครับ
นี่เขาจองเลยชุดละพัน
อีเด้เด้อันนี้ บ่แม่นว่าเรื่องมุกเรื่องตลกได้ครับใครได้กินหำแพะนี่ถือว่าเป็น อีหยังที่สุดยอดแห่งกับสุภาพบุรุษหรือท่านชาย เอาคิดเบิ่งกับพ่อนะครับ แพะผู้ตัวหนึ่งนี่มันจะคุ้มฝูงแพะแม่ประมาณ50-60 ตัว มันเอาได้อยู่ประมาณเอาตัวนี้แล้วข้ามไปเอาตัวนั้นได้
เมื่อนึงมาต่ำก็ 30 เถื่อ
เอามือหนึ่ง30 เทื่อได้นะครับ ถ้าไผได้กินหำแพะนี่บ่รับรอง มือหนึ่งนี่จะบ่ทนเซิง มักบ่ เอาแต่หำอย่างเดียว900ไป
ให้1,000ไป
บ่อยากได้เบิดโตเด้ เจ้าผู้เสื้อสาดแห้งหางยาวสนุกแกง อ้ายมันสาดแก่กลุ่มหางสั่นแกงบ่คือ ห้วยฝ้ายพัฒนาเด้อนะครับตะการพืชผลทุกๆวันเสาร์มื้อนี้20 พฤษภา บรรยากาศตลาดงัว บ้านๆธุรกิจบ้านเฮา ราคาช่วงนี้ก็บ่อยากสิเว้าบ่อยากสิคุยครับว่ามันถูกแฮง ห้องขึ้นแต่ละโตครับขอยว่ามันได้เฮียมาราคางัว มักบ่มักบ่สูงสูงแยกลูกมาสูง145มีครับ สะดืองามเครื่องดำหางยาวทรงดียาวเฮ็ดอาลาด ลำดากก็บ่มีลำปีก็บ่พอ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งหูครับเท่าใดอยากได้
39,000ครับห้อง
39ครับ
ครับ
สูงๆนะครับยาวๆใหญ่ๆ ไปหาไทยใหญ่เลยนะครับ ตัวเดียวบ่หัวหน้า
นี่ครับแม่ลูกครับครบหนึ่ง นี่ครับลูกงามๆน้อยๆแดงๆนี่ครับ
ตัดภาพมาแม่ลูกนะครับ แดงๆงามๆลูกแม่ เครื่องน้ำดำ
นี่แหละครับ
เสาหลักเสาผูกมาตรฐานนะครับ ราคาเท่าไหร่คุณนะ
40,150ครับ
40,150สมอีกแล้วบ่ท้องอีกแล้วบ่
ใช่ครับ
ท้องอีกแล้วบ่
แม่สมแล้วครับ
แม่สมเรียบร้อยเด้อครับเบิ่งลูกครับ ลูกงามแห้ง นี่เด้อครับแม่สูงประมาณ130ลูกประมาณ110ครับ
แดงครับแดง
ลูกนี่เหลื่อมเลย หล่นๆจักหน่อยหนังดี หนังดีเครื่องงาม ขาดี ส่งใส่ได้เลยครับแม่ลูก คุยเอาราคาต่อเอาครับ เบอร์นำหัวหน้า
เบอร์ครับบ่ครับ เบอร์ไหนครับ
085ครับ
085
340
340
1322ครับ
1322นะครับ
ครับผมต้นมันไหม
โทรหาเพิ่นเด้อครับอยากได้แถมกกลักกกหยังก็คุยเอา
มา แม่ลูกแม่ลูก
มาคือเก่าเด้อพ่อใหญ่นกเขาพ่อใหญ่กาตา
โคมนี่
ราคาถือกห้องบ่ออกละตัวไหนดี
20,000แม่ลูกนี่
แม่ลูกเอา20,000พ่อนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกหน้าหนานี่
ก็ลุกกันนะไป
เสือกกับบ่มีเข้ากับบ่ทันมีผู้
ว่าได้ 4 เดือนนึงที่จังไรก็น้อยๆอยู่
สูงประมาณเมตรครับลูกมัน แม่ครับประมาณ130เครื่องดำไทยกลาง สะดืองาม
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ลำปีกับบ่มีครับมีแต่ลำดาก มักบ่20,000เต็มเท่านั้น
20,000เต็ม
อย่าไปแยกได้ที่แยกนี่เบิ่งราคาบ่ได้เด้แยกนี่เหลือตัวละหมื่น ตัวละหมื่นแต่ลูกมันก็ห่วยพอวัดพอเอาพุ่นเด้ นี่ 20,000เด้อครับ
มา
น้อยๆนี่เด้อครับ
นี่ก็20,000คือกันนี่ลูกก็แม่นะมา
เอา20,000คือกัน อย่าไปแยกนะครับแยกได้ตัวละหมื่นนี่แห้งพอเอาแห้ง ผูนะครับลูกมัน
ลูกผู้
แม่นี่ละ
แม่รับตำหนิ
มันกินอีหยังหมูหมาอ้วนๆจักหน่อย
อ้วนขายแต่เบี้ยนี้แหละขายตัวกำไรก็ได้
กินอีหยังล่ะนั่น
ตัวไหน
อย่ากี้หนังให้มันกินในตี้กับโครงไก่มันย่อยยาก
เฮ้ยมันยังหนุ่มๆอยู่ได้ว่ามันเฒ่าหญ้าซื่อๆว่าบ่มีหญ้า
แม่ลูกลูกผูนะครับ ท้องสวดจักหน่อยฟังหนึ่ง
20,000ว่าท้องสะเพาพ่อแม่เพิ่นว่าท้องสะเพาแนวนี่
ท้องสะเพร่าวะ
ท้องสะเพาเลี้ยงง่ายเนี่ยบ่คือแอลกิ้วๆไปกินนู่นเด้
ว่าแม่นั่นมันหาแนวกินบ่ได้ว่ามันซื้อโครงไก่ให้มันมันย่อยดิ
เดี๋ยวยิ้มให้มาฮะเอาแขวมันก็ได้
ยิ้มนำบ่
ตรวจสอบไปทางไหนแขว
โอ้ย
สุดยอด
คักก็ใส่ข้อเกตอีก
มาเมื่อกี้กินนี่ก็ได้มา โอ้ยนี่มี
20,000เด้อครับโคมนี่
เดี๋ยว
โคมนี่ก็20,000
20,000ได้แล้วเดี๋ยวมันยิ้ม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 
เอาโซ่เบิ่งปฏิว่างัวเฒ่าว่าปฏิว่า เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยมันก็เด่นเถอะโอ้ยโอ้ยอีห่านี่ มันก็น่ะ
ใส่แขวใส่แขว
ยังน้อยไป ทำมึงพ่อใหญ่
แขวเต็มปาก สูตรมาตรฐานนะครับในการเช็คงัวง่ายๆเลยของในห้อยคือจกหีพีแขวนะครับถ้ามีครบแสดงว่ามาตรฐาน
มาตรฐานอ่ะแค่นี้ละลูกเบอร์โทรกับเบอร์เก้านี่ละ
เอาขอบคุณครับ
ใช่อาจารย์
บดมักบ่สีนี่ พี่ นั่นหนางามๆเขาว่าท่าน อันเข้าว่าท่านสนเด้อนะครับ
บ่สนเข้าครับแนวนี้บ่สนเข้าครับ
งามๆนั่นหนานั่นหนาลูกหลอด โบดหลอดเครื่องดำครับ
ครับ
มักบ่งามเด้อครับไผหาโบด หลังเต็ม หนังหนาซาใหญ่ดี คุ้นเชื่อง เอาเท่าใดดี
ประกันหูให้น้ำ28,500ครับ
285เด้อนะครับ
285โซดาหาเอง
น้ำแข็งกับบ่มีให้ดอก งามได้ครับเป็นงัวโบดที่ถือว่างามเลยแม่นี่ ตำนี้อยู่บ่
นี่น้อยนึงนี่
นิดเดียว บ่ได้ขาดได้ครับมันเป็นยิกยัก
มันเป็นยางหาเทียนใหม่มัน
อย่างอื่นบ่มีเลยครับ
บ่อย่างอื่นบ่มีประกันครับ
มาตรฐาน
ครับแมน
ตัวเดียว
ผูกกับโคมนี่ครับ
หลายปานใดครับตัวนั้น
ตัวนั้น 38,500ครับ แม่กับม่านแล้ว
ประกันแล้ววะ
แม่ประกันม่านครับตรวจท้องเรียบร้อยครับลูก
385ตรวจท้องแล้วครับสูงประมาณ130ลูกยังบ่มีเสือกไม่หยังครับแม่ หนาเป็นหนาครับ
ครับ
110ความสูงลูกมันครับ หนังดี
ครับแมน
สีครับ เครื่อง ไปทั้งแดงเด้อนะครับ แม่
หางามครับตัวน่ะเบิ้ง
ประกันทองนะครับประกันทอง
ประกันทองครับหางทรงประกวดได้เลย
เป็นไดมักบ่
ดูงวยดูหางคนนั้นวะ
ลูกงามด้วยครับหางงามเนี่ยโตหนังหนาบายได้
ดูนางดูนางเบิ่งงามมันตอบตำมาหุ่งมาสั่น
หาง ติดเบอร์น้ำนะหัวหน้า
090ครับ2345329ครับผม
โทรหาคุยเอาเด้อครับอยากให้ส่งให้หยังก็คุยกับเพิ่น
ครับผม แมนครับผมรถส่งกับมี่
โบดงามเด้อครับ
แมน
บ่ค่อยพองามเนี่ยโดนๆพอเทื่อนึง เอาก็เอาบ่แล้วก็แล้ว ไปไหนไปไหนงามบ่งามบ่ หนังดีๆนี่หนังหนาๆนี่ ยื่นขางอีโบดแหงมาตรฐานใส่กันเลย เครื่องดำหูดำครับก็ขางเต็ม เท่าไหร่พ่อ
28,500
285ซ้ำโบดเลยครับเอาซ้ำกันเลยแต่คนละเจ้านี่นี่วัดใส่กันเลย หนา
สีแดงดูกสีไว้
ความหนานี่มาเต็มเลยแข้งขาใหญ่ พวกล่ะ มักบ่ส่งนี่ เล็บเลือบว่ามันจิกไว้ เอาเล็บมันคืองามแต่พอใหญ่
ยอด
เบิ่งครับ ขาใหญ่เล็บงามบ้านได้พ่อ
ดอนงัวดอนงัว
เบอร์นำได้พ่อเด้อ
095 070 5957
เล็บนี่ย่างแบบจิกไปเลยบางที ย่างงามเด้อยังบ่สูงปานใดครับแต่ว่างาม สูงประมาณ 120มาคือเก่านะครับพ่อเฮา
มาเอา
14,500นี่บ่
นี่ละนี่
ส่งคือมาอาราเบียนนี่
ไม่จะไปบอกเนี่ยที่ละ
เอามันส่งคือเด้
มาให้ที่มีเขา
สะดือมีเด้อครับมันเป็นยาวๆ
มันเป็นยาวๆหัวนุ่มจะได้คือดำ
หัวนมดำ นั่นเด้
โอ้แมนแมนหัวนุ่มดำแมนอยู่
หัวนมดำปานใดอีก หลายไปไหน 14,500
14,500ต่อได้
ท้องแล้ว
ท้อง
แต่บ่ฮู้ว่ามีลูกบ่
ท้องมีลูกพร้อม
มีลูกพร้อมบ่
มีมันมีเห็นเกิดมีแตะลูก
งามอยู่เด้อตัวใดอีกพ่อซี่ไป
นี่ 10,500 เร่ร้อยนี่
บักนาอยู่ยังอยู่คือเก่าอยู่นี่
หยาอยู่
ยังไม่มีคนเอามันไปวะอยู่นี่
เว้ยก็ให้ 10,500แล้วไว้ขายเนาะ
อยู่คือเก่าแล้วครับอัน
อยู่คือเก่า
มันไปหากินกลางคืนมันแล่นตำกกตาลนาอยู่มาครับ
อุ้ยเร่ร้อยเนาะ
10,500ครับอยู่แตนาดอกปากยังดี มักบ่หน่อยๆหนาๆเด้อดากเต็ม
ตัวนี้ 19,500นี่
หน้าตาเป็นเอกลักษณ์คือคนขายนี่
นี่คนขายงามนี่คนขาย โอ้ตัวนี้นี่
เท่าไหร่
18,500
18,500ครับ
หีดำตัวนี้
แม่งัว
เคียงดำเคียงดำนี่ขายลูกแล้วนี่
เออ
ความผสมเลยนี่
มันบ่ทันดอกจะได้ว่าหีดอกหีกับหี
หีกับหีลำหีลำ
สูง
ค่อยใหญ่ขายนี่
130มีครับ
130มา
เบิ่งหน้าตาเด้อครับ
รอ
ว่างแห้งเสมอคือไปหาเอากระดาษใส่คัดเขาเดี๋ยวมึง
บ้าเบาไปเลย
คัดเขาเลยนะ
มันส้นดิน
แม่นบ่บ่แม่นอกจะแต่งมา
แต่งมาให้มันสวย
โอ้ยงัวก็ไปแต่งเขาแต่งตั้งแต่รถพุ่น
ผู้นั้นจะมาปวดได้
มักบ่มักบ่
บัวบ่ปวดผู้นั้น
ใส่ละเบอร์
เบอร์
ครับ
บอกแล้วเบอร์เนี่ยบอกเบอร์เนี่ยบอกเขาว่าจัก062บ่316 5838
โทรหาเพิ่นเด้อนะครับยุทธการ
รูปรอ
บ่ว่าสิเป็นงานสนเข้างัวเก็บบักเข็บขาเหา เอาขี้งัวออกคอกรับงานเบิด รับงานอยู่บ่
รับ
สนเข้าเด้อครับสนเข้าโทรหา
สนเข้าแท่งวัตถุแล้ว
จักบาทออกนอก
แท่งดุมแท่งดุม
ราคาแม่ราคา
สนเข้าบ่
ครับ
ตัวละ100
100เดียว
ครับ
อยู่เกาหลีหมดเลย
พ่อเสียหยองชาแนลเด้อนะครับเราเศร้ามาตลาดแล้วเรารวยแล้วรวยแล้ว
มีกินในย้องมาใช่ไหมมันวันเสริมสิเลียนครับ
เราขายห้องไหนแล้วรวยแล้ว
เห็นในย้องมาวันสถานการณ์เราสิคึกคักขึ้นมานะ
สาวรุ่นไผหานะครับ มักบ่120ขึ้นเครื่องดำขาดำบายหูปลายหูกระดำหูสั่นงามๆเอาเท่าไหร่คนนะ
23,500ครับ
235เด้อนะครับ มักบ่สวดส่งนี่เลยตัวเดียวบ่เด้อตัวเดียว
นี่ครับคู่นี่
มีอีกอยู่นะครับเอาเบิ่งหางจังหน่อย หางเงาไล่ไหมหัวหน้า
แม่ใหญ่ 31,000 ครับ 31,000
สมมาแล้ววะ
สมมาแล้วครับได้2 เดือนกว่าแล้ว
30,000สมเรียบร้อย ขาดำๆหูดำๆครับ140นี่ครับสูง เครื่อง หางเล็บ
สมโตครับ
สมโตมาแล้วเด้อนะครับ สาวโบสหลายวันไหน
โบท27,500ครับ
เจินเทินครับมักบอเครื่องดำ สูงนะครับนอกน้อยๆเกือบ140ยืนมีทรงแห้ง หายหาทรงนี่มักบอ3 ตัวสมตัวหนึ่ง เบอร์น้ำเด้อหัวหน้า
093ครับ5394506ตะการครับ
ต่อเอาคุยเอาครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ บรรยากาศตลาดงัวในช่วงนี้นะครับ คนเริ่มเข้าตลาดหลายในจักหน่อยนะครับย่างโซนเซียนโซนเซียนกันเอามากตัวใดฝ้าวซี่ฝ้าวซื้อเด้อนะครับ บ่ต้องคิดหยังมากครับ มืออยู่ในกระเป๋าจก ไว้ เอาขึ้นมาซี่ครับอยากได้ตัวใดซี่ ซี่ถามซี่ต่อได้เด้อนะครับ มักตัวใดก็คุยเอา ช่วงนี้ราคางัวก็ยังบ่ทัน ขึ้นปานใดนะครับ พอซื้อพอหาอยู่ มาทั้งช่วงเดินแดดดีๆนะครับ โอ้ยคนมาหาซื้องัวมื้อนี้หลายแห้งนะครับ ตะพืดตะพื้เลยบรรยากาศค่อนข้างคึกคักในจักหน่อยห้วยฝ้ายเฮา เริ่มมีสีมีสันขึ้นมาแล้วครับ
บ่หมื่นบ่หยัง
บามันนะครับ คันมันบ่พอก็เติมน้ำมันหมูเข้าไป 8,500 ครับจวดจวด หำมีคือกันครับผู้ หางมี หูมีขามีเนาะ
แม่นแม่นขาก็ครบอยู่สี่ขา
โอ้สี่ขาคือกัน
<laughs>
สามขาว่าเคยเห็นบ่
บ่เห็นอยู่ที่ขามา
8,500 ครับครบคือกัน ลาบได้คือกันบ่
โอ้ยลาบแซ่บมันตัวใหญ่ตัวพี่อยู่
โอ้ยมันไปกินยังละท้องเรื่องนั่น
มันม่านเพิ่งมาเถิกเนาะมันกินอิ่ม
นึกว่าไปบ่ได้เอาโครงไก่มันกินบ่
บ่
โอ้
เออ
งัวยังคือห้องสั่น
เออ
เอา
3,500 ครับ3,500
ตาย เอางัวยังคือห้องแนวนี้
แบ
แพะ
เออ
โอ้ย โอ้ย มีแต่แนวเด้อครับมื้อนี้
ตัวนี้ 2,500ครับ
ไปจังไหนไปจังไหน2,500เด้อครับนี่
เออ
มีเข้าเรียบร้อยเด้อครับนี่ บ่ต้องสนนี่มันยากเข้ามันมีมาเอง
เออ ขาย
บ่ต้องสนเข้าวะ
แมน
เข้ามีมาเองนะครับ
เออ
2,500 ครับ
เออ
เนื้อโตดี เด่นๆนะครับเด่นๆ หำไงคือเจ้าของหำไงคือเจ้าของขายนี่ เนี่ยคู่เข้าได้นำ ว้ายนึกว่าคู่เข้าได้นำ
กับมีเข้าคือกันกับแบด
เจ้าของก็มีเข้าอะ <laughs> มักบ่มักบ่ แม่กับผู้เด้อนะครับตัวหนึ่งแม่ตัวหนึ่งผู้ พ่อเผอม่านนี่นะครับ สองหัวได้ก่อนนี่
3,500ครับ
3,500ตัวแม่
ตัวเถิก 2,500
ผู้ก็ยังไม่มีราคาคือกันกับงัวนะครับ 2,500
สั่งน้ำหนักรถ
เข้าว่าต้องสนครับมันมีมาให้นำ
โล 120
โอ้
สั่งน้ำหนักก็ขายโล 120
โอ้
สั่งมาโลด
มีมาคือกันเด้อนะครับ ประกันค่าทกค่าถอนบ่
โอ้ยบ่มี
บ่มีดอกครับทกถอน มักบ่
ห่วย
ใส่งัวซะมานี่
งัวอยู่พุ่น
เดี๋ยวเบิ่งงัวจักหน่อยนึงจักหน่อย สี่ไปหัวหน้า
ตัวนี้ก็ขาย
เอา
8,500 28,500
เดี๋ยว จักบาท
28,500
ถามใหม่เนี่ยมันยังเนาะคือว่าถือแค่
8,500
คือว่าถือแค่
ว้ายได้มาถึงนี่แล้วหลักมา
งัวว่ามันงัวหน่อยๆ285ครับซ้ำสร้างนี่ตะกี้ว่ามัน50,000พุ่นน่ะ140ขึ้นครับเครื่องดำ ราคา ขายถิ่มขายทุ่มซะเหลือเกิน285แล้ววะ ใหญ่เด้อครับ140ขึ้น ความใหญ่บ่ต้องห่วง บาทแบ่ง40กอง กองละพันเนี่ยก็ยังบ่รูปเลย ใส่อีกคุณนะ
นี่แม่ท้อง 2-3 เดือน
จังไหนบาท
37,000ตัวนี้ราคาสูงแน่แต่ว่ามันท้อง
ท้องเด้อครับ นี่ เอา สูงจะหน่อยเด้อครับ150มี ใส่อีกคุณนะ หลายวันไหนงามๆนี่
29,500
โอ้ เจ้าว่าราคางัวถิ่มแห้ง
พร้อมผสม
295ครับพร้อมสมแม่สาวงามๆเด้อ140ขึ้นหูดำขาดำทรงดี ลำปีบ่มีครับมีแต่ลำดาเครื่องดำๆยาวๆนี่ ว่าถิ่มว่าทุ่มราคา ต่ำแห้งเด้อโดยเฉพาะเอียนนี่ ย่อมใส่อีก
ลาดกระโดน
หลายวันไหนนี่มานี่
9,000ครับ
เอาเงินมาหอด20,000เอา9,000ไป
บ่มีหมื่นครับ
เครื่องดำนะครับประกันเตะ ถ้าบ่เตะเอามาคืน เตะอยู่วะ
บ่เตะ
บ่เตะ 9,500ครับแม่สาว กำลังงามกระโดน
ตัวผู้ก็ 9,000นี่
บ่มักแดงมักขาวกับ9,000คือกันนะครับ มักบ่ สูงประมาณ110นะครับ อีนอนนั่นเด้
อีนอนอีเล่เศร้าหา
บักง่ายนะครับเศร้าหาพ่อพัวล่ะ
หัวทองเลยเด้เศร้าหานี่
135มีครับ
แมน
เล่ มักบ่แท้เด้อครับบ่แม่นเล่ร่อนเล่แท้ ยาวเฮ็ดอาดลาดอันนี้บ่แม่นลูกมันบ่
บ่
บ่แม่นลูกมันเด้อครับ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับ
โอ้อันอี285น่ะมันแม่นราคาดีอยู่บ่
แม่นครับแม่น
แต่ก็ว่าถือแท้
ขายจริง
อ๋อ ใหญ่แห้งเด้อราคาต่ำแห้ง หรือสิเอาแบ่ก็ได้นะครับ เบอร์มานำหัวหน้า
097-260-7097ครับ
บักใหญ่หนึ่ง 285ซ้ำซาก
เขมราชเขมราช
28,000ง่ายหนึ่ง ตะกี้ว่ามัน50,000พุ่น
ขาย
หรือผมมีเงินบ่เอาต้นนั้นที่นั่น2,500นั่น มาคือเก่าครับในหอยใหญ่ถุงไทยเงินหนา
<laughs> วัวแดงแรงดีดว่าซั่นฮอดเกาหลีว่าซั่น
หนาหนาหนา หนาแห้งเด้อครับ เท่าไดดี
นี่ว่า
ครับ
โอ้ย45ซั่นเด้
ท้องแล้วบ่
บ่ว่าปี15เดือน15เดือนบ่ทันฮอดซ้ำ
สูงประมาณ 140ครับ
ปี 15บ่15บ่ทันฮอดซ้ำปี 10ก็สิ3หยังอยู่ตัว
สูงเท่าไรวัดแล้วบ่ 35มีครับความสูงหนาหนา อินดี้ยักหน่อยครับหูระเบิดมาข้างหนึ่ง เอาอีหยังบ่ถือก แต่ว่างาม
ธรรมชาติธรรมชาติ
ใส่อีกพ่อใส่อีก
ธรรมชาติ
ตัวเดียวนี่บ่
อันนี้นี่
หลายวันไหนนี่
ตัวนี้42นี่
ท้องบ่
สาวใหญ่พ่วมอยากสมแล้วรอบนึงมันบ่นั่น
150ความสูงความสม
นี่อายุ เขาก็ได้แขวพ่วมสมบัวโค้งสางงวนมาน้ำกันนี่ละนี่
มักบ่ พุ่นแม่นบ่พุ่น
ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้33,000
เต็มเด้อครับเครื่องดำ
นี่ชุดเดียวกันนี่
335ครับตัวนี้สมแล้วว่าตัวนี้
ตัวนี้ยั่งคือกันงัวอายุแขววันใด
หางครับ
แขววันใดนี่
พวกหางนี่ใหญ่เป็นใหญ่นะครับ
แต้มบ่มี
ลำปีบ่มีครับ
ปอดเบิด แต่ว่าเรา
มีแต่ลำดาก
แต่ว่าเราหันธรรมชาติ
สีเดียวครับทั้ง3ตัวเลยสีเดียวหมดเลยแดงแดง บ่แดงตะเข่าแขวกับดากดากดำ แขวขาวดากดำ เบอร์นำได้
089-142-9914
ส่งงามๆ
ห้วยฝ้ายตะการ
พร้อมสมนะครับโทรหาอ้ายแล้วเลยอยากได้นะครับ คุยเอาต่อเอา
ห้วยฝ้ายตะการ
ไปย้อนไกลงอหน่อยงามๆให้ได้นี่โอ้ย
เท่าไหร่หัวหน้าเท่าไหร่
16,500เปิดไว้
16,500เด้อนะครับราคาเปิด
แม่นออกแล้วจังว่าซ้ำ
หน้าหนาครับหน้าหนานิ่มหน้าหนา นิ่มหนาครับนิ่มหนา
งามดี
เนื้อโตงามดีสะดือมี หน่อยๆเด้อครับ มักบอเล็บเลือบงาม เบอร์ในอ้ายเบอร์
087-823-8959
สูงประมาณ120นะครับ
120
มักบอ หู จักหน่อยเด้อนะครับ ค่อนข้างคึกคืนได้จักหน่อยนะครับ ตลาดห้วยฝ้ายมื้อนี้สำหรับตลาดงัวตลาดควายนะครับ พี่น้องเฮาเขาหาซื้องัวไปเลี้ยง หลายในจักหน่อย นอกเหนือจากงัวแล้วนะครับ แพะก็มีเด้อนะครับ แพะ นั่นนี่แพะ แพะก็มีครับ ขาดตะแคว่าท่านนี่ครับ มีโอกาสแวะมาทุกๆวันเสาร์เด้อนะครับห้วยฝ้ายพัฒนา